Extract File ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ2 Mobile Suit จากโลกคู่ขนานของจักรวาล UC หลัก ซึ่งก็เคยมีคนขอเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ กับสัปดาห์นี้ผมก็ยังคงมีเวลาน้อยอีกเช่นเคย คลิปเลยอาจจะไม่ยาวมากนะครับ งั้นก็ขอเชิญทุกคนมารับชม Mobile Suit ของ2นักบินผู้เป็นตำนาน Hi-ν Gundam และก็ Nightingale ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดถึงเนื้อหาสักเท่าไหร่ อาจจะมีการกล่าวถึงบ้าง ในส่วนที่เปลี่ยนแปลงโดยตรง และกระทบต่อตัวหุ่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาและก็เส้นเรื่องหลักๆ ก็จะคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ Axis Shock ในจักรวาล UC หลักเลย งั้นเครื่องแรกผมก็จะขอเริ่มจากทางฝั่ง Zeon กันก่อนนะครับ นั่นก็คือ MSN-04 II Nightingale คือ Mobile Suit ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาไว้สำหรับ Char Aznable ผู้นำสูงสุดของ Neo Zeon เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกครั้งใหญ่ที่กำลังจะใกล้เข้ามา ซึ่งมันก็เป็นหุ่นที่มีลักษณะพิเศษ นั่นก็คือมีการติดตั้งเทคโนโลยี Psycho Frame หรือว่าระบบ Psycho Mill รุ่นล่าสุด ที่ช่วยให้นักบิน New Type ผู้ที่มีคลื่นพลังจิตภายในสมองอยู่ในระดับสูง สามารถควบคุม Mobile Suit ได้เพียงการใช้ความคิดเท่านั้น ผ่านการแปลงคลื่นพลังจิตนี้เป็นคำสั่งทางคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้การตอบสนองของตัวหุ่น รวดเร็ว และว่องไวยิ่งกว่าการควบคุมแบบปกติ ซึ่ง Psycho Frame นี้จะถูกติดตั้งไว้ตามข้อต่อจุดต่างๆทั่วทั้งตัว และบริเวณรอบห้องนักบิน เพื่อช่วยในการรับส่งสัญญาณคลื่นความคิดของนักบินให้รวดเร็วยิ่งขึ้น และ Nightingale ยังเป็น Mobile Suit ที่มีความพิเศษมากกว่าหุ่นทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ ตรงที่ถึงแม้ว่ามันจะเป็น Mobile Suit ก็ตาม แต่ว่าด้วยขนาดตัวอันใหญ่โต และก็ลักษณะที่มันก็จะเหมือนรูปร่างมนุษย์แบบหุ่นทั่วๆไปสักเท่าไหร่ ที่ก็เหมือนจะเป็นลูกครึ่งระหว่าง Mobile Suit กับ Mobile Armor ซึ่งจุดนี้ทำให้กำลังขับของตัวเครื่องมากกว่าหุ่นปกติเข้าไปอีก กับที่ชิ้นส่วนเกราะทั่วทั้งตัวเครื่องจะมีความผิดปกติไปจากหุ่นทั่วๆไป ตั้งแต่รูปร่างที่แปลกตาของเกราะส่วนไหล่เกราะส่วนกระโปรงด้านหลังและก็ด้านหน้าที่ใหญ่พอๆกับขาของตัวหุ่น ที่ถึงแม้ทั้งหมดจะดูผิดปกติอย่างมาก แต่ด้วยเหตุนี้จำนวน thruster ที่ถูกติดตั้งไว้บนหุ่นเครื่องนี้ จึงมีจำนวนที่เยอะเป็นอย่างมาก กับยังสามารถเก็บถังเชื้อเพลิงได้ถึง 5 ถัง จึงทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ดียิ่งขึ้น มีความคล่องตัว และก็ต่อสู้ได้เป็นระยะเวลาที่นานขึ้นครับ อีกทั้งที่มันจะทำให้หุ่นเครื่องนี้สามารถติดตั้งอาวุธที่มีพลานุภาพสูงเข้าไปได้ เป็นจำนวนที่มากขึ้นตามไปด้วย ที่นั่นก็รวมถึง Funnel อาวุธโจมตีระยะไกลจำนวน 10 ยูนิตที่ถูกติดตั้งเข้าไป จึงทำให้ Nightingale สามารถต่อสู้กับศัตรูได้ในทุกระยะ เลยทำให้มันมีความทรงพลังมากกว่าหุ่นตัวอื่นในช่วงนั้นครับ มาที่ตัวต่อมาของเราจากทางฝั่งสหพันธ์กันบ้างดีกว่านะครับ โดยมาจากหน่วยพิเศษรอนโดเบล นั่นก็คือ RX-93 Hi-ν Gundam Mobile Suit เครื่องใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบโดย Amuro Ray นักบินและก็วิศวกรมากฝีมือ ที่ได้ใช้ประสบการณ์ในการต่อสู้ของตน ในการออกแบบหุ่นเครื่องนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยมีแนวคิดให้หวนคืนสู่พื้นฐานของ mobile suit ที่ทางสหพันธ์เคยพัฒนาไว้ในช่วงแรกๆ จากการที่ในช่วงเวลานั้น mobile suit จะถูกพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น และมีความซับซ้อนมากขึ้นไปเรื่อยๆ Hi-Nu จึงถูกออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่เรียบง่าย ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ยังมีประสิทธิภาพที่อยู่ในระดับสูงอยู่ และบนตัว Hi-Nu ยังมาพร้อมกับระบบ Psycho Mill System ระบบที่จะใช้คลื่นความคิดของนักบิน ในการควบคุมอาวุธ Psycho Weapon ให้ตอบสนองและโจมตีได้อย่างรวดเร็ว ติดตั้งมาให้ด้วย เพื่อรองรับ fin funnel ที่ติดตั้งมาให้บนตัว Hi-Nu แต่ทว่าหลังจากที่รอนโดเบลสามารถทำการยึด MSN 032 ไซโคโดกาของทาง Neo Zeon มาได้ทำให้เทคโนโลยีใหม่จากทางฝั่งนั้น อย่าง Psycho Frame จึงถูกนำมาปรับแต่งให้กับ Hi-Nu จนทำให้นอกจากการใช้ความคิดในการควบคุม fin funnel แล้วทำให้ตัวหุ่นสามารถใช้ความคิดในการควบคุมได้อีกด้วย โดยเหตุนี้การตอบสนองและก็ประสิทธิภาพของตัว Hi-Nu จึงเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก อีกทั้งที่รหัสตัวเครื่องจะถูกเพิ่มตัวอักษรอย่าง V2 ที่จะสื่อประมาณว่าหุ่นตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2 จนกลายเป็น RX-93 V2 Hi-ν Gundam ที่มาพร้อมกับอาวุธสุดทรงพลังทั่วทั้งตัวเครื่อง กับที่มันยังถูกสร้างเสร็จภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้น โดย Anaheim Electronics ณ ฐานทัพใกล้เมืองวอนบราวน์บนดวงจันทร์ ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากความทุ่มเทของวิศวกรของ Anaheim และความเข้าใจเชิงลึกของอามูโร่ที่มีต่อตัว mobile suit รวมเข้ากับความก้าวหน้าของ Movable Frame ในยุคนั้นอีกด้วยครับ ต่อไปจะเป็นด้านอาวุธ ซึ่งผมก็ขอเริ่มจาก Nightingale ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ชิ้นแรกก็คือ Lark Mega Beam Rifle อาวุธโจมตีระยะไกลขนาดใหญ่ที่มีความยาวราวๆ 30 เมตร สามารถยิงลำแสงที่ทรงพลังเทียบเท่ากับ Mega Bazooka Launcher ออกไปได้ โดยจะมีโหมดในการยิงทั้งแบบลำแสงเส้นเดี่ยวที่มีพลังงานสูง และก็แบบกระจายพลังงานออกไปคล้ายกับกระสุนลูกปรายของปืนลูกซองครับ อีกทั้งยังสามารถยิงแบบต่อเนื่องได้ด้วย นอกจากนี้ยังมี Launcher Mode ที่ตัวปืนจะทำการกางขาตั้งทั้งสองข้างออก และเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานภายนอก เพื่อเพิ่มกำลังในการยิงทำลายล้างได้อย่างมหาศาลเลยครับ Shield โล่ป้องกันขนาดใหญ่ สร้างจากโลหะผสมกันดาเรียมอลลอย ซึ่งเป็นโลหะผสมแบบเดียวกันกับที่ใช้สร้างเกราะของตัว mobile suit ที่บริเวณด้านหน้าของตัวโล่จะติดตั้ง missile นำวิถีด้วยแสง และยังมีการติดตั้งอาวุธระยะประชิด อย่าง Beam Tomahawk อาวุธที่ผสมผสานระหว่าง Beam Saber และก็ Beam Axe เข้าไว้ที่ปลายของตัวโล่ ซึ่งก็สามารถใช้ในการโจมตีได้เลยตั้งแต่ติดอยู่กับตัวโล่ โดยที่มันจะสามารถปรับ output ให้กลายเป็น Beam Saber ขนาดใหญ่ได้ โดยการสร้างลำแสงพร้อมๆกันจาก Beam Base Generator ทั้ง 3 จุดครับ Large Abdominal Mega Particle Cannon ปืนลำแสงอนุภาคสูงขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ที่ส่วนกลางของตัวหุ่น ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดในด้านระยะการยิงที่ไม่ได้ไกลมากนัก เพราะว่าตำแหน่งที่ติดตั้ง แต่ก็จะมีพลังทำลายล้างที่สูง เนื่องจากเชื่อมต่อกับพลังงานตัวเครื่องโดยตรงนะครับ Funnel อาวุธควบคุมโจมตีระยะไกลจำนวนทั้งหมด 10 ยูนิต ติดตั้งไว้ที่แผงไหล่ทั้งสองข้าง ข้างละ 5 ยูนิต ซึ่ง funnel จะมีลักษณะเดียวกันกับบน Mobile Armor ขนาดใหญ่อย่าง Alpha Ajiru พร้อมกับถูกย่อขนาดลงมา แต่ก็ยังคงประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงมากไว้อยู่ดีนะครับ เนื่องจากมีระบบ Psycho Frame ที่ช่วยในการรับส่งสัญญาณ อีกทั้งยังมีคอนเดนเซอร์ความจุพลังงานขนาดใหญ่ติดตั้งเอาไว้ด้วย Hidden Arm แขนกลขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งไว้ภายในกระโปรงด้านหน้าทั้งซ้ายและขวา ซึ่งที่ภายในกรอบที่เก็บแขนไว้นั้น ยังมี beam saber ติดตั้งไว้ข้างละ2เล่ม เพื่อใช้งานช่วยในการโจมตีระยะประชิดครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Nightingale เครื่องนี้นะครับ ตามที่คุณอิซูบุชิยูทากะผู้ออกแบบได้กล่าวเอาไว้ Nightingale ถูกออกแบบขึ้นมาทีหลังซาซาบิ โดยที่งานออกแบบของซาซาบินั้นจะเสร็จสิ้นก่อนจะสร้างภาค Char Counterattack ส่วน Nightingale เพิ่งจะออกแบบขึ้นมาใหม่ในช่วงหลังจากนั้นแทนนะครับ ถัดมาจะเป็นตาของ Hi-ν Gundam กันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีอาวุธที่ลักษณะคล้ายๆกัน และก็มีจำนวนที่มากกว่า งั้นก็มาเริ่มกันเลยที่ Vulcan Gun ปืนกลขนาด 60 มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่ที่ส่วนหัว มีพลังในการทำลายล้างที่ต่ำ แต่จะมี fire rate ที่สูง ส่วนใหญ่จึงใช้โจมตีพวกเซ็นเซอร์ หรือต่อต้านอากาศยานขนาดเล็ก ไม่ก็ missile นะครับ Machine Gun Beam Gatling Gun หรือว่า Beam Saber เป็นอาวุธที่ถูกติดตั้งไว้ที่แขนขวา ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละสื่อนะครับ ที่ถ้าหากไม่เป็นปืนกลกระสุนโลหะ ก็จะเป็น Gatling Gun ชนิดลำแสง ที่สามารถปล่อย Beam Saber ออกมาจากจุดศูนย์กลางได้นะครับ Beam Saber ตัว Hi-ν นั้นจะถูกติดตั้ง Beam Saber มาด้วยกันถึง 3 เล่มสำหรับใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด โดยที่ 2 เล่มแรกจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านบนของ rack เก็บ funnel ทั้งสองฝั่ง และอีกหนึ่งเล่มจะถูกเก็บไว้ภายในแขนซ้าย ซึ่ง Beam Saber 2เล่มแรกที่อยู่ใน funnel rack นั้นจะมีความสามารถพิเศษ คือมันสามารถปล่อยลำแสงออกมาจากด้านล่างได้อีกทำให้มันกลายเป็นดาบ2ด้าน ส่วนชิ้นที่เก็บไว้ในแขนซ้าย จะเป็นรุ่นมาตรฐานที่ใช้เป็นอาวุธสำรองนะครับ Beam Rifle อาวุธโจมตีหลักของ Hi-ν เป็นไรเฟิลที่สามารถปรับกำลังในการยิงได้ โดยที่จะมีพลังสูงสุดที่แรงทัดเทียมกับ Mecha Particle Cannon บนยานรบในช่วงนั้นเลย อีกทั้งยังสามารถใช้โหมดการยิงเป็น Beam Machine Gun ได้อีกด้วย Shield โล่ป้องกันแบบมาตรฐานที่ถูกออกแบบมาสำหรับ Hi-ν ที่จะมีสัญลักษณ์ของ Amuro paint อยู่ที่ส่วนกลางของโล่ที่ก็จะใช้ในการป้องกันการโจมตีได้ทั้งกระสุนกายภาพ แล้วก็ลำแสงอนุภาค ซึ่งในด้านอาวุธภายในตัวโล่จะมี missile 4 unit กับ beam gun อีก1 unit ครับ Fin Funnel อาวุธควบคุมโจมตีระยะไกลจำนวน 6 unit ติดตั้งไว้ที่ rack เข้ากับส่วนแพ็กหลัง ลักษณะคล้ายกับปีก โดยที่ funnel แต่ละ unit จะประกอบขึ้นจาก 3 ชิ้นส่วนหลักๆ นั่นคือส่วนแรกอย่างแถบเร่งอนุภาคแบบเปิดจำนวน 2 ชิ้น บวกกับชิ้นส่วน generator ขนาดเล็กอีก 1 ชิ้น ซึ่งบนตัว fin funnel จะมีระบบ aimbag ในการควบคุม balance บนอวกาศทำให้ถึงแม้มันจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็มีความคล่องตัวที่สูง สามารถปฏิบัติการในระยะเวลาที่นานกว่า funnel ทั่วไป กับอีกทางที่ระบบการบีบอัดอนุภาคในการยิงออกไปกับ I-Field Generator จะมีหลักการพื้นฐานที่คล้ายคลึงกัน จึงทำให้ fin funnel สามารถสร้าง beam barrier ขึ้นมาเพื่อป้องกันลำแสงของศัตรูได้ โดยการวางตำแหน่งและปรับขอบเขตการป้องกันได้อย่างอิสระ และถ้าหากใช้ funnel อย่างน้อย 4 ชิ้น จัดเรียงเป็นรูปทรง tetrahedron หรือทรงสี่หน้า ก็จะสามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์ กับที่ในช่วงแรก ๆ นั้น มีการเสนอให้ทำการจัดเรียง funnel เป็นรูปแบบแผงผ้าคลุม แต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านการชาร์จพลังงาน และการรักษาสมดุลของตัวเครื่อง สุดท้ายจึงถูกปรับเป็น funnel rack ทั้งสองข้างที่ส่วนแพ็คหลังแทนครับ New Hyper Bazooka อาวุธเวอร์ชันอัปเกรดจาก Hyper Bazooka ของทางสหพันธ์ที่ถูกดัดแปลงมาเฉพาะสำหรับ Hi-ν โดยจะสามารถบรรจุกระสุนขนาด 280 มิลลิเมตรเพื่อใช้ทำการยิง ซึ่งในรุ่น New นี้จะมีระยะในการยิงและก็พลังทำลายล้างที่สูงกว่าเดิมเป็นอย่างมากครับ Hyper Mega Bazooka Launcher อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของ Hi-ν Gundam ที่จะเป็นอาวุธที่ถูกติดตั้งเมื่อมีการใช้งานเท่านั้น ซึ่งมันจะทำการดึงพลังงานจากเครื่องยนต์ของยานลาไคลัมผ่านสายส่งพลังงานที่ทำให้มันมีพลานุภาพในการยิงที่สามารถทำลายยานประจันบานได้ในการยิงเพียงนัดเดียว โดยที่เมื่อไม่ได้ใช้งาน มันจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านข้างของยานราไคลัมและข้อมูลจากมังงะของภาคนี้ อาวุธชิ้นนี้จะถูกดัดแปลงมาจากปืนใหญ่หลักของยานลาไคลัมเองด้วยครับ Propellant Thruster Unit ถังเก็บเชื้อเพลิงที่มาพร้อมกับ Thruster ขับดันขนาดเล็ก โดยที่ติดตั้งไว้ที่ด้านล่างของแพ็กหลังทำหน้าที่คล้ายกับ Stern Booster ของทาง Zeon ใช้ในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ โดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานภายในตัวเครื่อง และเมื่อใช้พลังงานหมดแล้ว ก็สามารถปลดทิ้งเพื่อลดน้ำหนักได้อีกด้วย Psycho Frame ระบบควบคุมตัวหุ่น ผ่านความนึกคิดของนักบิน New Type ซึ่งก็ตามที่ผมได้กล่าวไปในช่วงต้น คือได้ข้อมูลมาจากไซโคโดกาที่ถูกยึดมาได้ทำให้นักบินสามารถควบคุมตัวหุ่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีการตอบสนองที่รวดเร็วกว่าปกติทำให้สร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ได้ครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Hi-ν Gundam เครื่องนี้ ในฉบับนิยายอย่าง Beltorchika Children นั้น Hi-ν ในเรื่องจะถูกเรียกเพียง New Gundam เท่านั้น โดยที่ถูกตั้งใจนำเสนอให้เป็นการตีความอีกแบบหนึ่งของ New Gundam ที่เคยปรากฏตัวใน The Movie Char Counter Attack นะครับ ส่วนชื่ออย่าง Hi-ν ที่เราใช้กันในภายหลังนั้น จริงๆแล้วมันมาจากนิยาย High Steamer ซึ่งเป็นต้นแบบของเนื้อเรื่องในภาค Char Counter Attack นะครับ การเปลี่ยนแปลงสีของ Hi-ν Gundam จากสีม่วงเดิมให้กลายเป็นสีน้ำเงินเข้มนั้น มาจากชุดเรซินในโมเดลขนาด 1:144 จากลาย B Club ของทางบันได ซึ่ง Hi-ν จะถูกนำเสนอในโทนสีน้ำเงินเข้ม ต่อมาจึงทำให้โทนสีนี้ถูกใช้เป็นโทนสีอย่างเป็นทางการของตัวหุ่น และทำให้ Master Grade 1:100 ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2007 ที่กำลังออกมานั้น มีสีนี้ไปด้วย ก่อนที่ต่อมาในเดือนสิงหาปี 2014 จะมีการออกแบบ MG รุ่นใหม่ โดยในครั้งนี้จะกลับไปใช้ดีไซน์ต้นฉบับของคุณอิซูบุชิที่ออกมาภายใต้ลายเบอร์คา ซึ่งมีผู้กำกับดูแลเป็นคุณคาโตกิฮาจิเมะทำให้สีของตัวเครื่องกลายเป็นสีม่วงเหมือนเดิม อีกทั้งใน P Bandai Heavy Weapon System ที่เป็นชิ้นส่วนเกราะเสริม ก็จะมีการใส่ลายจุดไปบนโล่ ตามแบบที่ได้แสดงเป็นภาพประกอบต้นฉบับใน Beltorchika Children ด้วยนะครับ และสุดท้ายในสื่อต่างๆ ลำแสงใบมีดของ Beam Saber บน Hi-ν Gundam นั้น มักจะถูกวาดออกมาไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ บางครั้งก็จะเป็นสีชมพู บางครั้งก็จะเป็นสีฟ้าแทน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Nightingale แล้วก็ Hi-ν Gundam ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถึงผมจะยังวุ่นๆ คลิปกลางสัปดาห์ก็ไม่มีบ้าง แต่ว่าก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทางช่องผมมีระบบสมาชิกแล้ว ทุกคนสามารถเข้ามาสมัครสมาชิกเป็นนักบินของช่องผมกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจและกำลังในการทำคลิปต่อไปของผม กับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อย่างพี่เบนซูฮอปปี้ที่มาสนับสนุน แล้วก็เหล่านักบิน Mobile Suit ผู้กล้าหาญทุกๆท่านด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคน ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ผมมีแรงในการทำคลิปต่อด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ